สวัสดีครับผม เจอกันครั้งนี้นะครับ พอดีว่าช่วงนี้สนใจในเรื่องของ longboard นะครับ ก็เลยลองซื้อ longboard จาก จีนมานะครับ เป็นยี่ห้อ Rebirth นะครับผม เป็นลายที่ชอบ ก็เลยสั่งซื้อมานะครับผม แล้ววันนี้เราก็ วันนี้เราก็ได้รับ เรียบร้อยแล้ว นี่กล่องใหญ่มากเห็นไหม Rebirth นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะเป็นซีรีส์เหมียวนะครับ นี่ซีรีส์เหมียวชูนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา unbox กันเลย เริ่ม unbox เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พอดีพื้นที่เรามีจำกัดนะครับ เราก็เลย unbox กันแบบบ้านๆเลยแล้วกัน เปิดข้างเดียวหรือเปิดหมดเลย เปิดข้างเดียวก็ได้ ล้วงเอาแล้วกันนะ ไหนดูซิ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า เขาแพ็คมาแบบไหน สภาพกล่องก็โอเคนะ ไม่เยินนะ อันนี้ให้ดูก่อน นี่ แล้วเขาแพ็คมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีการกระแทกมานิดหน่อย นะครับ ไม่เยอะมาก อันนี้เป็นของแถม เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกก่อนแล้วกันนะ อ่า เอออะไรนี้ไหมไม่มี โอเค นี่คือที่เขาห่อมา แบบนี้ นะครับ แบบนี้ ของแถมจากที่เห็นก็ เรามาดูของแถมกันก่อนแล้วกัน มีสนับครับ แถมให้นะครับชุดสนับ มีประแจนะครับ สำหรับไปขัน กระเป๋าสำหรับใส่ longboard นะครับ สกรีนล่ะ สกรีนโลโก้ Rebirth ด้วย ในกระเป๋ามีอะไรไหม ไม่มี โอเค อ่ะก็มี นี่ อุ้ยเป็นแบบใสด้วย grip tape นะครับ เป็นเท้าแมวนะ แบบใส นะ แบบสีใสๆ สวยเลย สติกเกอร์ แถมมาให้แปะ นะครับ เดี๋ยวจะแปะ ต่อมาเรามาดูบอร์ดกัน โอ้ยสวยจัง สวยจัง อย่าขี่โดนบอร์ดแล้วกัน มีร้อง โอ้ย งามหยด ขออนุญาตแป๊บนึง โอ้ย สวยมาก เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะว่า มี ตำหนิหรือว่ามีริ้วรอยอะไรบ้างไหม เพราะขนส่งมาจากจีนนะครับ อาจจะไกลนิดนึง ผมขอดูตรงด้าน ขอบก่อนนะ ดูขอบ ทรงดีครับ ขอบโอเค ลายเป็นลายสกรีนแบบ แบบ แบบด้านอะ แบบรูปเรายังรู้สึกนะ โอเค สเปคคร่าวๆ ก็ อันนี้จะเป็นแผ่น complete เลยนะครับ ก็คือว่าเอามามันก็จะพร้อมเล่นเลย ก็จะมีตัว truck ของเขาเองนะครับ เนี่ยมีโลโก้เหมียวอยู่ นะครับ แล้วก็เป็น ล้อซึ่งเลือกได้ รู้สึกจะมีสามสีนะครับ มีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะครับ ผมก็เลือกสีชมพูมานะครับ ซึ่งก็ตรงนะฮะ แล้วก็ truck เนี่ยเลือกเป็นสีขาว มันจะมีให้เลือกขาวกับดำนะครับ ก็เลือกขาวมา ก็โดยรวมแล้ว สวยงามดีนะครับ สวยมาก โอ้ อ่าต้องบอกก่อนว่าเรา เราสั่งจากจีนมาเนี่ย ใช้เวลาในการสั่งประมาณ เกือบเดือนได้อะเพราะติดสงกรานต์ด้วยนะครับ อ่าเนี่ยเหมือนจะมีรอยนะฮะรอยจากการขนส่งนะครับ มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ มีเจาะ มีเจาะรู รูอะไรวะ เจาะรูเผื่อขยับเหรอ แต่ว่ามันเจาะมารูเดียวอ่ะ อันนี้มี อันนี้มีเผื่อขยับทักได้นะครับ แต่ว่าเหมือนเขาเจาะมาไม่ครบอ่ะ ตรงนี้ก็มีรูเดียว ไม่รู้ว่า ทำมาทำไมหรือทำผิดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่โดยรวมแล้วสวยงาม นี่ น่ารัก โอเค เอาเป็นว่าจบการ unbox นะครับ รีวิวบอร์ด Rebirth นะครับ ที่มันเป็นซีรีส์เหมียวทูนะครับผม จากจีนนะครับผม อ่ะ ตัวนี้สนนราคาก็อยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะครับผม เป็นเสร็จแล้วนะ เป็นเสร็จแล้วประมาณ ห้าพัน ต้นๆ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะครับ เป็นเสร็จแล้ว รวมส่งไทยแล้วนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกันว่ามันจะเล่นดีไม่ดี เดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ